ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอ้ามาสิท่าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมวันนี้พา ทุกคนนะครับเข้ามาชมนะครับ กิจกรรม สร้างพระก่อพระเจดีย์ทรายนะครับของ ชายหาดบางแสนนะครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเข้าชมบรรยากาศนะครับผมมีการก่อสร้างนะครับ มีการก่อสร้างเป็นเจดีย์ทรายนะครับผมต่างๆ มากมายครับ ก็จะเป็นพวกโรงเรียนพวกเทศบาลนะครับ มาลงร่วมการแข่งขันนะครับ ก่อพระเจดีย์ทรายครับก็คือโซนนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาเดินทุกคนเดินดูไปเรื่อยๆนะครับผมเดินชมบรรยากาศนะครับผม ไปดูกันเลย
ก็ถือว่าเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสำหรับประเพณีนะครับก่อพระทรายวันไหลบางแสน2ปี 2565 นะครับผมซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 นะครับเมษายน 2565 นะครับณชายหาดบางแสนนะครับผม นอกจากจะมีกิจกรรมก่อพระเจดีย์ทรายแล้วนะครับผมก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีนะครับส่งน้ำพระนะครับปิดทองพระพุทธรูปนะครับผมสวยงามทีเดียวครับผม และก็ยังเต็มไปด้วยนะครับกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับผมอย่างเช่นการแข่งขันสบ้านะครับผมการแข่งขันช่วงรำนะครับผมการแข่งขันแกะหอยนางรมการแข่งขันวิ่งเปรี้ยวการแข่งขันวิ่งสามขาการแข่งขันวิ่งชักเขย่อและการแข่งขันวิ่งผัดข้าวหลามนะครับผมซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะครับต่างสนุกสนานนะครับทุกคนต่างมาร่วมสนุกร่วมสนานเฮฮาแล้วก็เป็นกองเชียร์กันขอบสนามขอบเวทีเลยครับผมสนุกมากทีเดียวครับ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทางเทศบาลมีมาตรการดังนี้นะครับผมก็คือ 1 เลยห้ามเล่นน้ำปะแป้งนะครับผมแล้วก็ 2 งดกิจกรรมการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ 3 งดการแข่งขันกีฬามวยทะเลนะครับผม 4 งดเวทีคอนเสิร์ตโค้กปรับเป็นแบบบูธกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ 5 ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับเข้ามาภายในงานนี้เลยนะครับผมดีทีเดียวนะครับเป็นการบริหารจัดการที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนครับ แล้วก็สำหรับผู้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับกิจกรรมก่อพระทรายวันไหลครับผู้จัดกิจกรรมต้องเข้าตรวจคัดกรอง ATK ก่อนร่วมงานทุกครั้งนะครับผมสำหรับการแสดงดนตรีจำกัดผู้ชมเข้านะครับและต้องรักษาระยะห่างโดยเจ้าที่จะควบคุมเข้าชมเป็นไปตามมาตรการควบคุมโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะครับ และการแสดงจะเสร็จสิ้นภายในเวลา 15:00 น.นะครับผมดีมากเลยครับ และปีนี้นะครับถือได้ว่าเป็นปีสงกรานต์ที่เราไม่ค่อยได้สนุกกันเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับผมก็จะอาศัยนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ที่เขาได้จัดให้เราได้เข้ามาถ่ายรูปนะครับผมเข้ามาชมอย่างนี้ก็ถือว่าดีเป็นอีกแบบนะครับผมว่าทุกปีที่ผ่านมาก็จะเป็นการนะครับขับรถเล่นน้ำสงกรานต์ปะแป้งกันนะครับผมก็ช่วงนั้นขับรถเข้ามายากมากนะครับทุกคนครับไม่โอ้โหรถติดสุดๆนะครับและการขยับรถก็ขยับได้ทีละนิดนะครับผมซึ่งคนที่จะเข้ามาถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยก็คือเข้ามายากนะครับคือปีนี้ถือว่า สุดยอดทีเดียวครับเข้ามาง่ายมากครับทุกคนครับ เข้ามาถึงจุดตรงนี้แล้วก็รถค่อนข้างจะไม่ค่อยติดนะครับทุกคนครับก็จะติดช่วงแรกๆนะครับผมซึ่งคนที่เข้ามาก็ทยอยออกนะครับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ เข้ามาแล้วก็วันนี้นะครับผมเป็นวันสุดท้ายวันที่17นะครับผมก็มีฝนตกไปช่วงหนึ่งนะเป็นช่วงเที่ยงๆเช้าๆนะก็ ไม่ส่งผลต่อพระเจดีย์นะครับผมเจดีย์ทรายยังไม่ส่งผลนะครับก็มีบางอันที่ล้มที่อะไรนะครับผมก็ถือว่ายังสามารถเข้าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรได้เรียบร้อยครับทุกคนครับสวยดีนะครับทุกคนครับนี่ครับพาชมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศที่ ชายหาดบางแสนนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นชายหาดนะครับผมโอ้โหสวยทีเดียวทุกคนครับ
ฟ้าผ่องแผ้วงามเด่นคือดังสวรรค์ ผู้บ่าวบ้านใดกันมายืนชมจันทร์อยู่เดียวนอเอ๋ย เจ้าหนุ่มเอ๋ยเจ้าหนุ่มหนุ่มบ้านนาปรารถนายังได้มาคอยมายืนใจลอยอยู่เดียวนอเอ๋ย เอาพี่ชายเอ๋ยน้องนางเป็นสาวบ้านนา แค่สบตาพี่ ก็น่าใจหาย ยิ่งยักยิ้มพลิ้วพรายมันใช่ชวนชื่นให้เห็นใจอาย เอาคอยบอกเคยคิดหาใครที่ไหนไม่มี
โอบินบินวกกับนกกระเตนเอยศพฉโลกโชคอำนวยมาพบสาวสวยสูงศักดิ์
ขอบคุณค่ะ
ได้มาประสบพบพักให้นึกรักแต่แรกเห็น
มาพบนวลนางสำอางองค์หมายประสงค์จำนงจิต
เราเนี่ยเล่นดีนะ
อยากจะเข้าไปผูกมิตรอยู่ใกล้
FC ถอดรองเท้านั่งดูแล้วอะ
ชิดไม่ว่างเว้น หน้ามอง
คิดจะดูหน้าหลังสมส่วนจังหน้ามอง
ดูผิวพรรณก็ผุดผ่องใครเห็นแล้วต้องใจเต้น
หมายประสงค์จำนงจิต
อยากจะลง
หมายประสงค์จำนงจิต อยากผูกมิตรผูกไมตรี
หมายประสงค์จำนงจิตอยากผูกมิตรผูกไมตรีใครปองดองกับคนดีเป็นคู่กายีใช่พูดเล่น
จ้ะ
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ สดๆภายในงานวันไหลบางแสนนะครับวันที่ 17 นะครับผม 17 เมษายน 2565 นะครับผม แต่ที่ผมได้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมใครที่ติดตามรับชมก็ขอให้มีความสุขนะครับ ในช่วงสงกรานต์ปีนี้นะครับผม ก็น่าจะมีบรรยากาศเพียงเท่านี้นะคุณเปี้ยวนะน่าจะมีบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมผลงานต่อไปนะครับผม โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย